ศาลเยาวชน
แต่รวมแล้วก็คงไม่มีทุเรียนเมืองนนท์
ราชบุรีจัดพิธีบรรพชาสามเณรแปดสิบห้ารูปถวายเป็นพระราชกุศล
ให้ให้รับประทานกันใช่ไหมคะทุเรียนเมือง
คือ
แด่พระบาทสมเด็จ
นนท์จะ
ถ้าตายก็ตายหมดใช่ไหมฮะ
พระเจ้าอยู่หัวค่ะ
นายประมวลรักสินธรรม อธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ร่วมกับศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตสองจังหวัดราชบุรี จัดบรรพชาสามเณร แปดสิบห้า รูป ในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดถ้ำสิงโตทอง ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีทั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติ แสดงถึงความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล โดยนำศาสนาเข้ามาแก้ไข บำบัด ฟื้นฟู เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิด ขาดจิตสำนึก มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง โครงการบรรพชาสามเณรเด็กและเยาวชน ซึ่งอยู่ระหว่างการฝึกอบรม ตามคำพิพากษาของศาลดังกล่าว จะทำให้เด็กและเยาวชนมีโอกาสได้ใกล้ชิด และสัมผัสกับหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาโดยตรงเพื่อให้เกิดความตระหนัก สำนึก รู้จักผิดชอบชั่วดี และนำมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ขัดเกลาและกล่อมจิตใจ ส่งผลให้ประพฤติ และปฏิบัติตนในทางที่ถูกที่ควร กลับตนเป็นพลเมืองดีได้ในที่สุด นางเมธินีทิพย์มนเทียน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีกล่าวว่า เด็กและเยาวชนที่ได้เข้าบรรพชาตามโครงการ ได้ผ่านการพิจารณาคัดกรองตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดโดยเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ เป็นผู้กระทำผิดคดียาเสพติดมากที่สุด สี่สิบ ราย รองลงมาเป็นคดีลักทรัพย์ สิบแปด ราย คดีเกี่ยวกับเพศ สิบสี่ ราย และความผิดต่อชีวิต แปด ราย
กราบหนึ่งครั้ง เอาเงยขึ้นมาขยับเข้าไปใกล้ๆยื่นข้อแขนเข้าไป รับมอบผ้าไตร ครับขอบคุณครับเอาเรียบร้อยแล้วหน้าออก